อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็เวียจะรีวิวผ้าคลุมสำเร็จรูปชีฟองอีกทรงหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ชายนะคะจะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็น handmade งานสวยมากเลยทีเดียวนะคะ วิธีการคลุมนะคะก็ใส่ไปเหมือนเดิมค่ะ คือสวมเข้าไปเลยนะคะ ตรงที่มันทำมาสำเร็จรูปแล้ว จัดทรงจากนั้นนะคะ ก็จับปลายของดอกไม้นะคะ ขึ้นมาตั้งไว้กลางศีรษะแบบนี้ แล้วก็ติดเข็มหมุดเท่านี้เองค่ะ ตรงนี้นะคะก็ปล่อยไว้ข้างหลัง เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้เองนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นทรงสามเหลี่ยมพอดี ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้เข็มหมุด ให้มันยุ่งยากแล้วก็ปรับได้ทุกสภาพหน้า ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ที่ร้านนะคะ หรือสั่งได้ใน Facebook นะคะ Facebook ของเวก็ Covergirls by Alavear นะคะ ไปแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ